นัดแม่ค้าไทยบ้านกับอาหารแบบง่ายๆนะคะ วันนี้จะพาแปรรูปกล้วยนะคะ จะมาทำเป็นกล้วยฉาบค่ะอันนี้ตัดกล้วยมาจากหลังบ้านก็ แย่งนกมาได้ประมาณนี้ค่ะ นี้จะมาทำกล้วยฉาบไหนๆก็จะทำทั้งทีก็จะทำเป็น3รสชาติเลยนะคะ อุปกรณ์ที่นัดจะต้องใช้ก็จะมีนี่ค่ะเนย น้ำตาลแล้วก็ผงปาปริก้าเกลือแล้วก็น้ำมันสำหรับทอด ไปดูต่อไปเลยค่ะว่านัดจะทำรสชาติอะไรบ้าง อันดับแรกก็ต้องปอก กล้วยก่อนค่ะ นำน้ำใส่กระมังไว้นะคะแล้วก็ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยอันนี้เพื่อที่จะกันไม่ให้กล้วยเขาดำนะคะ แล้วก็นำกล้วยค่ะ ปอกเปลือกแช่น้ำเกลือนะคะ เสร็จแล้วเอาน้ำมันไปตั้งไฟกลางนะคะให้เดือด แล้วก็ใช้มีดนี่ค่ะ ฝานลงไปทอดทีละแผ่นค่ะ ลูกหนึ่งได้ตั้งหลายชิ้นค่ะ ทอดจนเป็นสีเหลืองกรอบนะคะแล้วก็ตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน นัดจะทำต่อจนกล้วยหมดเลยนะคะ ดูสิคะกว่าจะทอดเสร็จมือดำปิดปีนี่ขนาดใส่ถุงมือนะคะ แนะนำให้ใส่ถุงมือก่อนทำนะคะ ไม่งั้นจะเละมากเลย รอบสุดท้ายแล้วค่ะเอาขึ้นได้เลย สีเขาจะเข้มกว่านี้นะคะเวลาเขาเย็นตัวลง ใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะคะ นัดจะทำเป็น3รสชาติ อันนี้เอารสน้ำตาลก่อนค่ะรสหวาน ใส่น้ำตาลลงไปเล็กน้อยค่ะ พอประมาณ แล้วก็เติมเกลือเล็กน้อย เคี่ยวจนน้ำตาลเริ่มหนืดเหนียวข้นแล้วค่ะ แล้วก็ใส่กล้วยที่ทอดเสร็จแล้วลงไปเลยค่ะ ก็จะทำ3รสชาติก็จะแบ่งเป็น3รอบนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน อันนี้ปิดแก๊สได้เลย รสนี้เป็นรสกล้วยฉาบน้ำตาลนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วก็พักไว้ให้เย็นได้เลยค่ะ อันนี้มาดูรสที่2นะคะ ใส่กระทะเดิมนี่แหละค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย น้ำตาลทราย อันนี้ทำเหมือนเดิมค่ะ เพิ่มเติมคือมีเนยเฉยๆ อันนี้จะเป็นรสเนยนะคะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย ตามด้วยเนยค่ะ อันนี้จะถ้าเป็นเนยจืดให้ใส่เกลือลงไปด้วย ถ้าเป็นเนยเค็มอ่ะ ก็ไม่ต้องใส่เกลือก็ได้นะคะ อันนี้เป็นเนยจืดใส่เกลือลงไปนิดหน่อย เริ่มเหนียวแล้วก็ใส่กล้วยลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเหมือนเดิม ปิดแก๊สได้เลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันจนดีแล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะ มาถึงรสสุดท้ายแล้วค่ะ รสปาปริก้า อันนี้ง่ายมาก ใส่ผงปาปริก้าเล็บ แล้วก็เขย่าคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับกล้วยฉาบ อันนี้ทำ3รสก็จะได้กินหลายๆรสชาติทำทีเดียวค่ะ ทำกินทำขายก็ได้นะคะ อันนี้เป็นรสหวาน อันนี้รสเนยค่ะ และอันนี้เป็นรสผงปาปริก้า ชอบรสชาติไหนก็ เลือกเลยค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามให้นัดด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ